สวัสดีครับ วันนี้ Thaiware Review ขอเสนอ GARMIN fenix 5x นะครับ สมาร์ทวอทช์รุ่นท็อปของซีรีส์ fenix 5 โดยมันมาพร้อมกับหน้าปัดขนาด 51 มิลลิเมตร หน้าจอแสดงผลขนาด 1.2 นิ้ว มีหน่วยความจำมากถึง 12 กิกะไบต์ สามารถกันน้ำได้ลึกถึง 100 เมตร ทั้งยังมีแบตเตอรี่ที่ทนทานรองรับการใช้งานทั่วไปได้นานถึง 2 อาทิตย์อีกด้วยนะครับ สำหรับ GARMIN fenix 5x นะครับยังมีฟีเจอร์ให้คุณได้ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ การนับก้าวนะครับ หรือจะเป็นฟีเจอร์เด่นๆ ที่เราต้องการจะแนะนำเลยก็คือ Advanced Workout นะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้จะช่วยรายงานสถานะและความพร้อมของร่างกายของคุณนะครับ ว่าคุณพร้อมที่จะออกกำลังกายได้ในระดับไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกออกซิเจนในขณะที่กำลังออกกำลังกาย หรือว่าระยะเวลาที่ควรพักผ่อนหลังออกกำลังกาย หรือจนไปถึงความเครียดของร่างกายคุณเลยก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับภายใน GARMIN fenix 5x เนี่ยยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่นับว่าเป็นจุดเด่นและเป็นตัวเดียวที่มีนะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์แผนที่นำทางนะครับ ซึ่งภายในฟีเจอร์นี้จะสามารถระบุตำแหน่งที่คุณอยู่ผ่านดาวเทียมหรือ GPS ได้เลยนะครับ พร้อมทั้งแสดงแผนที่โดยรอบเหมือน Google Map เลยทีเดียว นอกจากนี้มันยังสามารถค้นหาและนำทางคุณไปยังสถานที่นั้นๆ ได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งปั๊มน้ำมันนะครับผม และนี่ก็เป็นฟีเจอร์เด่นๆของ GARMIN fenix 5x นะครับที่เราต้องการจะนำเสนอให้ทุกๆท่านทราบกันในวันนี้ เราก็คงต้องขอจบการพรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับผม